โคราชสิ้นเกจิดังหลวงพ่อใหญ่ละสังขาร คอหวยแห่ซื้อเลขอายุเลขพรรษา เกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่นครราชสีมาหรือโคราชนะคะ ได้สิ้นเกจิดังนะคะ คือหลวงพ่อใหญ่นะคะ พระสาสนโสภณนะคะ เจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหารนะคะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้ละสังขารเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากที่อาพาธเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ รวมสิริอายุ เก้าสิบหก ปี เจ็ดสิบสี่ พรรษานะคะ โดยร่างได้ถูกนิมนต์ไปยังกุฏิของหลวงพ่อนะคะ หมายเลขกุฏิ สองหนึ่งนะคะ ภายในวัดสุทธจินดาวรวิหารนะคะ โดยมีคณะสงฆ์พระภิกษุสามเณร ญาติโยมศิษยานุศิษย์นะคะ ที่ทราบข่าวต่างทยอยเดินทางไปกราบสักการะ และก็วางพวงมาลัยดอกมะลิจำนวนมากนะคะ ซึ่งญาติโยมหลายคนถึงกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจนะคะ และไว้อาลัยแด่หลวงพ่อใหญ่นะคะ สำหรับประวัติของพระสาสนโสภณหรือหลวงพ่อใหญ่นะคะ มีนามเดิมว่าโกศลโพงามนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บิดาชื่อนายสอนโพงาม มารดาชื่อนางสงโพงามนะคะ ที่บ้านระเวียงหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเปิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นพระภิกษุในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ และเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทธจินดาวรวิหารนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หลังข่าวการสิ้นเกจิดังคือหลวงพ่อใหญ่แพร่สะพัดออกไปนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ บรรดาคนที่ชอบตัวเลขนะคะ ก็แห่ซื้อเลขอายุท่านนะคะ แล้วก็เลขพรรษาของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลข เอ่อ เก้าหกนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดสี่คือพรรษาของท่านอายุคือ เก้าสิบหก ปีนี้นะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ รวมทั้งเลขที่เกี่ยวกับท่านทั้งหมดนะคะ บรรดาคอหวยนี่แห่ซื้อเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะหลายคนเชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่จะให้โชคกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ